พวกเฮาทั้งหลายเกิดมาในโลกอันนี้นั้นผิดหวังเลย พ่อใหญ่ บ่ได้คือความคิด เกิดมาแล้วนี่ผิดหวังกันเบิดโลก บ่มีผู้ใดสิได้สมปรารถนาจักคน ลองคิดเบิ่งจักหน่อยจักหน่อยว่าแม่นบ่หรือบ่แม่น อย่างทุกคนเกิดมาแล้วอยากรวยว่าซั่น เบิ่งแล้วบ่มีผู้รวยเบิดโลก แม้แต่นายกรัฐมนตรีของเฮาคุมื้อนี่ว่าเพิ่นเงินหลาย แต่ยังหาเงินอยู่ บ่ทันได้รวย เขาว่าเศรษฐีอันดับหนึ่งก็ยังหาเงินอยู่ สรุปแล้วบ่มีผู้รวยมีแต่ผู้หา หาฮอดมื้อตาย บ่มีเหือมีแฮงหาจังเซา อยู่ประเทศไทยเฮาก็คือกัน เป็นจังซี่ เพราะฉะนั้นผู้ใดก็บ่รวยจักคน บัดนี้ต่อไปอีกบัดนี้ อยากงาม ก็บ่มีผู้งามอีก เบิดโลกบ่มีผู้งาม มีแต่ผู้ขี้ร้าย <laughs> แม่นอยู่บ่เขาคือประกวดกันอยู่ นางงามจักรวาลเพิ่นว่า แต่งเอาพอล้มพอตาย บ่ว่าอีหยังแต่งเอาเบิด พอได้ตั๋วกันซื่อๆความจริงแล้วบ่งามจักหน่อยคนเฮานั่นนะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าคนเฮานี่บ่งามว่าซั่น เป็นอสุภะว่าซั่น เป็นของไม่สวยไม่งามเลย เต็มไปด้วยของโสโครกสกปรก ตรัสไว้จังซั่นบัดนี้ ร่างกายเต็มไปด้วยมูตรและกรีดไปในวันพระพุทธเจ้าตรัส มูตรคืออะไร คือปัสสาวะ กรีดคืออะไรคืออุจจาระ ร่างกายของคนเราทุกคนเต็มไปด้วยมูตรและกรีด คือเต็มไปด้วยขี้และเยี่ยว แม่นอยู่บ่พ่อใหญ่ ถ้าว่าตาสวยขี้ก็มีอยู่ทางในตา หูสวยขี้ก็มีในหู จมูกสวย จักที่สวยหม่องใดเนาะ เฮาก็ฮู้จักอยู่ว่ามันมีเอียงอยู่ในนั้น <laughs> แกะอยู่บ่เซา แกะขี้ตาแกะขี้หูแกะขี้ดัง แกะขี้แขวอีก เบิ่งเนี่ย คำว่าปากสวยก็ดี <laughs> เห็นบ่ มีแต่แกะออก เอาออกมาแล้วก็น่าเกลียด อยู่ในปากเฮานี่แห้งคัก บ่แปรงฟันจักมื้อสองมื้อก็อยู่ยาก ใกล้กันก็บ่ได้ มันแหละมันงามหม่องใด มีแต่หม่องแต่งเอาจังพอได้เบิ่งจักหน่อย นี่เห็นบ่ นอกจากนั้นก็ทวารหนักทวารเบาอีก เฮากินข้าวเข้าแล้วว่าแซ่บแซ่บ พระพุทธเจ้าเพิ่นใส่ให้ใส่หลักกรรมฐานข้อหนึ่งว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญา พิจารณาเรื่องอาหาร เวลากินนี่กินด้วยกันอย่างอร็ดอร่อย บัดถ้ามันออกลี่ อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ย เพิ่นให้พิจารณาละเอียดอีหลีในกรรมฐานนี่ เพื่อหยังเพื่อบ่ให้คนนี่หลง ให้มันเกิดสติเกิดปัญญา บ่แม่นอยู่แบบหลงๆเด้ เห็นบ่ เวลากินนี่ล้อมวงกินว่าซั่นเพิ่นอธิบายไว้นั่นนะ แล้วก็แซ่บม่วน ดีบ่ดีอันในช่วงใดที่เพิ่นร่วมกลุ่มกัน ตำหมักหุ่ง แล้วก็พากันเอาหมักกฐินในเอาหยังในมากับกิน พากันกินกันอย่างอร็ดอร่อยทั้ง พ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งผัวทั้งเมียทั้งหลานทั้งเหลนทั้งหลอนทั้งเสี่ยว กินแบบอร็ดอร่อยแซ่บ บัดแล้วลดลี่ไผลี่มันบัดนั้น <laughs> เห็นบ่ แล้วงามตรงไหนล่ะสวยตรงไหน พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสให้เฮาพิจารณาจังซี่เด้ <laughs> เนาะ อันนี้คือหลักธรรม เพราะฉะนั้นคนหลผิดหวัง โลดแต่งอยู่บ่แล้วบัดนี้แต่งไปแต่งมาแต่งฮอดปากแต่งฮอดดัง ดังบ่โด่งกระดึงขึ้น จนบวม ตาบ่ดำเขียนเอาจนว่าแม่นอีหยังเอาโลด ซบแหล่คืออีหยังนี่ก็เอาลิปสติกไปทาเอา หน้าก็บ่ค่อยงามดอกแต่ว่าเอาแป้งแต่งเอา เฮ็ดหน้าอกโลกเอกเลกอยู่ปานนั้นเพิ่นก็ว่าเพิ่นไข้เติบ แต่แท้มีแนวโอบไว้คือคนตาย บ่ต่างอีหยังกัน <laughs> แม่นอยู่บ่ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสเพิ่นให้พิจารณาจังซี่อันนี้กรรมฐานทั้งสิ้น บ่แม่นแนวอื่นเด้ เพราะฉะนั้นคนเฮาก็เลยผิดหวังบัดสุดท้าย บ่มีผู้ใดว่างามดอก คือกันกับไอ้นางสิริมาน้องหมอชีวกโกมารภัจ ซึ่งเป็นหมอประจำพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้องสาวเรางามงามอยู่ในเมืองสาวัตถีงามหลายแท้ๆจนพระราชา ทรงแต่งตั้ง ให้เป็นนคร โสเพณี สมัยพุ่นหันเพิ่นตั้งเลย บ่แม่นของเถื่อน คันผู้ใดงามอีหลีแล้วก็ตั้งเพื่อรับแขกบ้านแขกเมือง เรียกว่าหญิงงามเมือง หญิงที่มีความงดงามในเมืองนั้น ตั้งให้เป็นว่าซั่นเถาะ เราก็งามอีหลีหั่นล่ะ งามจนว่าคนหลง ผู้ใดสิได้อภิรมย์ชมเชยเราต้องเสียเงินหลายกหาปณะเป็นพันๆกหาปณะ เรางามหลาย อยู่มาเราก็เลย มีโอกาสได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า เราก็เลยได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน จากนั้นมาแล้วหลดทำบุญหลายหลาย พอทำบุญตามลำดับนิมนต์พระไปรับบิณฑบาตอยู่ในบ้านวันละ8รูปทุกวันเรามีศรัทธาถึงขนาดนั้นเลย ภิกษุก็ไปรับไทยธรรม ของเราคู่มือคู่มือเปลี่ยนกันไป บัดนี้ภิกษุพอกลับแล้วกับภิกษุกับบ่คือหลวงครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมนี่เลย ไปเห็นเล่าแล้วบางคนก็ลืมกำหนดเห็นหนอเห็นหนอบ่ได้ว่าเลย รถงามหลายพันว่า เข้าไปฮอดวัดแล้วยังไป บางคนก็บ่ได้ฮักบ่ได้หยังเล่าดอกแต่ว่าส้มความงามเล่า ไปสนทนากันแหมวันนี้เราไปรับไทยธรรมของบ้านนางสิริมา นางสิริมาอัธยาศัยใจคอดีดี งามกายยังไม่พอแล้วกิริยามารยาทยังงดงาม อาหารก็ประณีตบรรจงถวายพระ วันละ8รูป ผู้ใดไปก็สะอ่อนอ่อนซ้อนกลับมาก็มาสนทนากันพระก็ดี ว่าเราจบเรางามหลาย เมื่อหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งบัดนี้ กะเอ๊ว่าสันได้ยินแต่กิตติศัพท์ว่าสัน อยากเห็นเบิ่งเป็นแนวใดนางอันนี้แหม คือสิผู้งามกระดอผู้ใดไปก็คือ มาเว้าแต่เรื่องความงามของเล่าแท้ งามกายยังไม่พอกิริยามารยาทวาจายังงดงามว่าสัน โลดคืดอยากเห็นหน้าเล่าแม่ พอดี ภิกษุเพิ่นภัตตุเทศเพิ่นเดินแจกอาหาร จัดพระนะไปรับไทยทานท่านเรียกว่าภัตตุเทศ ผู้แจกอาหาร เมื่อนึงน่ะก็พอดีไปตกกับภิกษุรูปหันพอดี ดีอกดีใจภิกษุรูปนั้น สิได้ไปเบิ่งนางสิริมาว่าซั่น พอดีเล่าก็ไปน้ำมูนะบังเอิญเมื่อนั้น นางสิริมานะเล่าบ่สำบาย ไข้ สั่นอยู่เล่าก็ดี แต่เล่าก็บ่เศร้าเฮ็ดบุญเด้ เล่าสั่ง คนใส่เราบอกว่า ทำเหมือนฉันทำทุกอย่างนะ ปฏิบัติ อังคาสพระสงฆ์ ให้ได้รับความสะดวกสบายทุกสิ่งทุกประการฉันทำอย่างไรเธอจะต้องทำเหมือนฉันทำนะ ว่าซั่น ภิกษุรูปนั้นไปฮอดโลดผิดหวัง ว่านางสิริมาบ่ค่อยสำบายเพิ่นว่าเฮ้เราตั้งใจอยากจะมาดูนางสวยขนาดไหน ผิดหวังเลยพระรูปนั้นพอฉันอาหารเรียบร้อยแล้วนางสิริมาก็เลยว่า บอกคนใส่ว่า ช่วยพยุงฉันหน่อยฉันอยากจะไปกราบพระสงฆ์ คนใส่ก็เลยพยุงเราออกมาทั้งเราป่วยนะเราบ่ได้แต่งตนแต่งตัวกนุ่งผ้าธรรมดา ออกมาร่างกายยังสั่นอยู่มันหนาวมันไข้ พอออกมาแล้วเหรอภิกษุเห็นปุ๊บ พอเห็นแล้วโอ้ ว่าสั่น ขนาดป่วยยังงามปานนี้ ขนาดว่าเราบ่ป่วยแล้วแต่งตนแต่งตัวนี่สิงามซ้ำใด เห็นแล้วหล่นมักบาดนี้แปลกกว่าหมู่ ได้อาหารเพิ่นบ่ได้ฉันในภิกษุรูปนั้น เพราะว่าเราถวายแล้วรับศีลรับพรแล้วเพิ่นก็เอามาฉันอยู่วัดนั่นนะ เมื่อหันภิกษุเห็นแล้วก็เคิดมัก ใจสิรุสิขาด มาหอดวัดแล้วบ่ฉันหอดอาหารเลย ว่างบาตรไว้แล้วก็นอนคุ้มโป่ง คือหอดแต่นางสิริมาบาดนี้ พออยู่ไปอยู่มาอยู่ไปอยู่มาแล้วบ่ทันได้โดนอย่างว่า 2-3 มื้อแล้วป่วยนั่นนะ เราก็เลยถึงแก่กรรม พอตายแล้วบัดนี้พระราชาก็เลย ส่งข่าวไปกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นางสิริมาซึ่งเป็นนครโสเพณีน้องหมอชีวกโกมารภัจนั้น ถึงแก่กรรมแล้วจะให้จัดการศพนี้อย่างไรพระราชา ทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเลยรับสั่งว่ามหาบพิตร เก็บไว้นั้นก่อนนะอย่าเพิ่งจัดการทำอะไรทั้งสิ้นเก็บไว้นั่นแหละ สัก3 วันซะก่อนว่าสัน ในเมื่อ3 วันแล้วจึงแจ้งให้ อาตมาภาพทราบพระพุทธเจ้าว่า พ่อ ได้3 มื้อก็แจ้งอีกเพิ่นก็เลยว่า ภิกษุนั้น3 มื้อนั้นตั้งแต่มาบ่ทันได้ฉันเลย ยังนอนคุ้มโป่งตอมใจอยู่ พ่อ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยตับหลับซะเพิ่นฮู้จักกันนะพระองค์นั้น บ่มีผู้บอกดอกแต่พระองค์ทรงทราบว่าละจิตของภิกษุรูปนั้น ว่ากิเลสครอบงำจิตอย่างรุนแรง เพราะว่าบ่ฉันอาหารมันเมื่อยเพิ่นนอนแซวอยู่ว่าซั่น พระองค์เพิ่นทราบอยู่เพิ่นจังว่านางสิริมาถึงแก่กรรมเพิ่นบ่ให้ จัดการเผาหยังทั้งสิ้นบ่ได้เอาไปถิ่ม เอาไว้ซะก่อน พอได้เวลา3 มื้อแล้วก็ พระราชาทรงข่าวมาพระพุทธเจ้าเลยรับสั่ง อานนท์ ไปแจ้งให้สงฆ์ทราบนะวันนี้เราจะไปปรงธรรมสังเวชในงานศพของนางสิริมา ภิกษุทั้งหลายก็เว้ากัน พอดีภิกษุอันนอนห่มโป่งคุ้มโป่งอยู่นั่นนะ ได้ยินว่าท่านว่า พระศาสดาทรงรับสั่งว่าวันนี้จะไป ในงานศพของนางสิริมาเพิ่นว่า พอฮู้จักว่านางสิริมาเท่านั้นแหละรถ ลุกปะงงไปแงงขึ้นมา เข่าบูดเบิดอยู่ในบาตรแม่ ก็เลยไปล้างบาตรก้องแก้งก้องแก้งกูรี่กูจอแล้วก็ไปบัดนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์เพิ่นรับสั่งให้ พระราชานั่นนะว่า นางสิริมานี้เป็นคนงามมาก เพราะฉะนั้นในเมื่อนางถึงแก่กรรมแล้วนะ ขอพระองค์จงจัดการให้ราชบุรุษเนี่ย ตีกลองร้องเป่าประกาศไปทั่วพระนครว่า ใครจะรับนางสิริมานี้ พระพุทธเจ้ารับสั่ง พระราชาก็เฮ็ดตาม เอานางสิริมานะ พากันหามเลาะบ้านเลาะเมืองเลาะพระนคร ไปประกาศขาย หมื่นกหาปณะใครจะรับนางสิริมาไปก็รับไปเลยบ่มีผู้เอา ลดลง 8,000 กหาปณะก็บ่มีผู้เอา ลดลงมาหด 4,000 กหาปณะก็บ่มีผู้เอาแต่กี้นั้นแย่งกัน บัดตายแล้วลด ราชบุรุษตีกองประกาศไปว่าใครจะรับนางสิริมา ในราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้บ่มีผู้เอาเลย จนลดลง1กหาปณะมีคนเอาไหม บ่ ถ้างั้นเอาให้ฟรีๆเลยเอาไหม บ่มีผู้เอาเลย เห็นบ่ ตายแล้วระเบิดค่า บัดนี้มันก็ขึ้นอืดซะแล้วบัดนี้ <laughs> ก็มัน ไปประกาศแล้วพระราชาก็ว่าข้าพระองค์ ให้ราชบุรุษไปตีประกาศทั่วพระนครแล้วว่าใครจะรับนางศพนางสิริมาไปเพราะนางสวยมากมีแต่คนปรารถนา พอนางตายแล้วไม่มีเลยว่าสันพระราชาว่า พระพุทธเจ้าจึงประกาศให้สงฆ์ไปพิจารณาธรรมสังเวชมันขึ้นอืดเตบัน หน้าบวมขึ้นมาบ่เป็นสิริมาผู้เก่าเลย เป็นผีสิริมาเลยบัดนี้ <laughs> บัดนี้พระพุทธเจ้าก็ไปรับสั่งให้ภิกษุสงฆ์ไปปลงธรรมสังเวช พอไปเปิดเบิ่งแล้วรถ ความหักนั่นไหมบัดเลย หน้าเบ้ออกมาบัดนี้กินก็เหม็นพอกิน สิริมาหลดบ่งามคือเก่า หน้าบวมขึ้นปากอ้า ลิ้นอัดจุกน้ำหนองไหลเยิ้มออกมา จากทั้งปากแน่ทั้งดังแน่ทั้งหูแน่ทั้งตาแน่ ไหลออกทั้งทวารหนักทวารเบาเน่าเฟะเน่าเหม็น อันนี้คือความจริงพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัส ในเมื่อภิกษุรูปนั้นไปเปิดเบิ่งศพ ความรักด้วยอำนาจแห่งกิเลสคลายออกทันทีหมดสิ้นไปทันที เพราะพระพุทธเจ้าเพิ่นทราบพระองค์ก็เลยชี้แจงแสดงธรรมะปันฟังจังได้เข้าใจในธรรม อันนี้ปรารภให้ฟังความจริงอยู่ในโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดมานี่จึงผิดหวังทั้งสิ้น ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ย เราเกิดมาแล้วปรารถนาอะไรอีก ปรารถนาลูก ปรารถนาหลาน ปรารถนาอันนั้นแน่อันนี้แน่ แต่ว่าสรุปแล้วนั้นบ่ได้คือความคิดจักราย อยากได้ลูกดีลางเทื่อมันก็บ่ได้ดอก อยากได้หลานดีลางเทื่อก็บ่ได้ดอก อยากได้ผัวดีเมียดี ก็บ่ค่อยได้ตามความปรารถนา ยังทะเลาะยังฮ้ายกันอยู่ บัดนี้สิ่งหนึ่งบัดนี้สิ่งที่พวกเฮาทั้งหลายที่ควรคิด เราปรารถนาไม่อยากแก่ ได้บ่ บ่อยากเฒ่าได้บ่ บ่ได้เด้ มีแต่เฒ่าไปหน้า ผิดหวังไหม และเราก็ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากป่วย เราได้ไหม ปรารถนาอย่างนี้ได้ไหม ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากป่วย นั่งอยู่จังซี่ก็บ่อยากเจ็บ ผู้ข้าบ่อยากพลิกดอกมันหักเจ็บ <laughs> พลิกจักเทื่อแล้ว ตั้งแต่ทำวัตรมานี่ เห็นบ่ บ่อยากเจ็บ บ่อยากปวด แต่ก็จะต้องเจ็บ ต้องปวด บ่อยากให้มันหนาวโลกนี่ มันก็หนาว บ่อยากให้มันร้อน มันก็ร้อน บ่อยากให้มันหิว มันก็หิว อันนี้คือความทุกข์ทั้งสิ้น เห็นบ่ และนอกจากนั้นทุกคนไม่ปรารถนาความเจ็บป่วย และถามเบิ่งแน่ผู้ใดบ่เคยเจ็บป่วยเกิดมานี่ มีบ่ บ่เคยปวดหัวปวดท้องจักเทื่อ บ่เคยไข้บ่เคยหนาวจักเทื่อ หายากยาก เห็นไหม ผิดหวังไหม สุดท้ายมีใครบ้างปรารถนาตาย สาธุขอให้ผู้ข้าตายไวๆ มีบ่ <laughs> มีบ่ ขนาดเฒ่าแล้วยังอย่าฟ้าวเถาะ อยากอยู่นำลูกนำหลานอยู่ ขนาดเฒ่าแล้วก็ดี อยากเห็นเหลน พุ้น อยากอยู่นานๆ เห็นบ่ สุดท้ายเราไม่ได้ปรารถนาเลย บ่ปรารถนาเรื่องของความตาย และนอกจากนั้นอีก เราไม่ปรารถนาเนี่ยพลัดพรากจากกัน อย่างสามีภรรยาพ่อแม่บุตรธิดานี่นะ ไม่มีใครปรารถนาพลัดพรากจากกันเลย แต่ว่าทุกคนจะต้องผิดหวังทั้งสิ้น เป็นลูกกำพร้าเบิดสรุปแล้ว พ่อใหญ่นี่ก็ถามเบิ่งก็สิเป็นลูกกำพร้าแล้ว กับผมอาตมาภาพนี่ก็เป็นลูกกำพร้าแล้ว โยมพ่อก็ถึงแก่กรรมแล้ว โยมแม่ก็ถึงแก่กรรมแล้ว ก็เป็นลูกกำพร้า แล้วใครบ้างปรารถนาอย่างนี้ ปรารถนาอยากให้พ่อตายหรือ ก็ไม่มี ปรารถนาอยากให้แม่ตายหรือ ก็ไม่มี ปรารถนาอยากให้สามีภรรยาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ในทางที่ไม่ดี มีบ้างไหม ไม่มีเลย แต่เราจะต้องประสบกันทุกคน เพราะฉะนั้นท่านจึงตรัสสรุปว่า ยัมปิจฉัง นลภติ ตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดๆ อันมีอยู่ในโลกนี้ ไม่ได้ตามความปรารถนา ข้อนั้นเป็นความทุกข์ของชีวิต แม่นบ่แม่นพากันคิดเอา อันนี้คือความทุกข์ของชีวิตที่พูดมาทั้งหมดนี้ เพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาภาวนานี้จึงเป็นการแก้ไขปัญหาชีวิตโดยตรง แก้แนวใดที่เราไม่อยากจะเกิด เพราะเกิดขึ้นมาแล้วจะต้องได้รับดังที่กล่าวมาแล้วนี้ทั้งหมด พุทธเจ้าตรัสไว้ เกิดมาสู่โลกนี้นะ มันไม่ใช่เป็นโลกที่ศิวิไล พุทธเจ้าว่า เรามาอยู่โลกนี้เพียงชั่วคราว เฮาสิได้อยู่ดนปานใดขึ้นอยู่ที่กรรมเฮาสร้าง บางคนสร้างบาปสร้างกรรมมาไปตกนรก จากนรกมาเป็นเปรตอสุรกาย จากอสุรกายแล้วก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมามาก ทีนี้พ้นจากบาปภาวะตัวนั้นแล้ว บางครั้งก็ทำบุญกุศลบ้าง ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาเกิดเป็นมนุษย์ พอเกิดมาแล้วแทนที่สิได้ออกจากท้องแม่ บ่ได้ออกซ้ำ คันออกก็ออกแบบรีดออก เห็นไหม น่าสังเวชบ่ เดี๋ยวนี้นะอยู่เมืองไทยของเราเนี่ยเขาลงหนังสือพิมพ์นะ มารหัวขนเขาเรียกทำแท้งนี่นะ ปีหนึ่งประมาณ 2-3 แสน เห็นบ่ ถืกฆ่าแต่อยู่ในท้อง ทำบาปทำกรรมมาแล้วจะต้องชดใช้กรรมอันนั้น มันบ่แม่นแนวที่ว่าโลกมนุษย์เฮาที่เจริญโดยส่วนเดียวเนี่ย จริงอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายสุคติภพ สุคติภูมิ แต่ว่าเรามองพิจารณาตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ย ความทุกข์ของชีวิตนี่มันมีมากซะเหลือเกิน บางคนอดทนไม่ได้ต่อความทุกข์อันนั้น ฆ่าตัวเองตาย กินยาตาย พ่อแม่บ่ได้สอนเลย เพิ่นละเอานมป้อน เอาข้าวป้อน บัดเจ้าของเรากินยาพิษ เบิ่งเนี่ย บางคนเป็นทุกข์ถึงขนาดนั้น บางคนจะต้องกระโดดตึกตาย กระโดดน้ำตาย สารพัดว่าซั่นเถาะ เพราะความทุกข์ของชีวิต